สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin วันนี้การทำฐานรากต่อนะคะ อัปเดตบ้านดินสมประสงค์ฟาร์มค่ะ EP 4 นะคะ อันนี้เป็นการออกแบบเมื่อเรามีแบบบ้านดินเราอาจจะออกแบบร่วมกับสถาปนิกก็ได้ค่ะ เจ้าของบ้านนะคะ บ้านดินก็จะเหมาะสำหรับที่คนที่มีจินตนาการค่ะ ลองว่าจินตนาการไปนะคะ บ้านดินฟรีฟอร์มมาจุดเด่นหลักๆเลยค่ะ เป็นรูปทรงไหนก็ได้ไร้ขอบเขตนะคะ แต่แม่เหน่งจะขอเน้นว่าเราต้องปฏิบัติตามคลิปที่แม่เหน่งเคยบอกไปแล้วนะคะ ข้อสำคัญในการทำบ้านดินก็คือข้อเสียมีข้อเดียวนะคะ ก็คือยังไงคะต้องเลือกพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง น้ำไม่ท่วม ไม่มีน้ำขัง แล้วก็เป็นที่ดินที่ยังไง ไม่ใช่เป็นดินเดิมนะคะ ไม่ใช่ดินที่ถมใหม่ เจ้าของบ้านก็ควรจะสืบสาวเราเรื่องหน่อยนะคะ พื้นที่นี้เคยน้ำท่วมไหม ถ้าตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อน้ำ น้ำผ่าน น้ำหลาก น้ำไหลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เหมาะสมในการสร้างบ้านดินนะคะ แต่พื้นที่นี้เขาอยู่ในหมู่บ้านค่ะ ก็โอเคค่ะ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะคะ เมื่อวางผังขุดแล้วนะคะ ก็เทฐานด้วยคอนกรีตเลยค่ะ อันนี้ก็เสริมเหล็กด้วยนะคะ เพื่อความมั่นคงค่ะ สะดวกและง่ายค่ะ วางแผนเรื่องห้องน้ำ วางท่อประปาท่อน้ำทิ้ง และขุดบ่อเกอะไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ดูภาพแล้วไม่ธรรมดานะคะ บ้านดินหลังเนี้ยค่ะ เสี่ยสั่งลุยค่ะ เจ้าของฟาร์มค่ะ คุณสมประสงค์ค่ะ ก็อย่างเงี้ยก็ต้องทั้งเหล็กทั้งปูนก็ต้องลงทุนหน่อยนะคะ ก็ถ้ามีทุนก็ลงได้นะคะ ไม่ได้มีขอบเขตจำกัดว่าจะต้องทำขนาดไหน แล้วแต่ความต้องการการออกแบบขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้าน ต้องการประมาณไหน อยากได้สตอรี่ของบ้านดินเป็นรูปแบบรูปทรงไหนค่ะ ก็ออกแบบได้เลยค่ะ สรุปนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำฐานรากเองไม่ได้อาจจะจ้างช่างปูนช่างไม้แถวๆบ้านมาช่วยในส่วนฐานรากก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แม่เน่งมีข่าวดีมาบอกนะคะ คุณสมประสงค์เขายินดีที่จะแบ่งปัน ใครๆต้องการไปเรียนรู้การสร้างบ้านดินเดี๋ยวแม่เน่งติดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ พิกัด อ.นาโพธิ์ จ.บุรีรัมย์ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เน่งคนบ้านดินมาทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ